พิธีหุงเหนียว เป็นการหุงเหนียวดำยานะครับจากว่านสมุนไพรร้อยแปดอย่างไปติดตามกับน้อยสุนิสาแสงระวีที่จังหวัดพัทลุงครับ
ไปติดตามพิธีการหุงเหนียวดำยา ประเพณีของชาวพัทลุงที่วัดบ้านสวนอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงกันค่ะ อาจารย์สุรพลยูงทองพราหมณ์จากสำนักบารมีทั่วชัยแก้วเจ้าพิธีเล่าให้ฟังว่า พิธีการหุงเหนียวดำยาคือการนำเครื่องว่านยาสมุนไพรตามตำรา เรียกว่าว่านยาหนึ่งร้อยแปดชนิดนำมาต้มรวมกันแล้วใช้น้ำยาที่ต้มมาหุงด้วยเหนียวดำจากนั้นอาจารย์ผู้ประกอบพิธีกรรมจะลงอักขระเลขยันต์ตั้งแต่ไม้ฟืนก้อนเซาหม้อหุงไม้พาย อาจารย์ผู้ประกอบพิธีจะบริกรรมคาถาอยู่ตลอดเวลาจนเหนียวสุกเมื่อเหนียวสุกแล้วอาจารย์จะนำเหนียวดำที่หุงสุกแล้วมาปลุกเสกอีกครั้งเมื่อเสร็จจากพิธีปลุกเสกก็จะนำข้าวเหนียวมาป้อนให้ลูกศิษย์กินตามพิธีกรรมตามความเชื่อค่ะ
นะการหุงเหนียวดำยานะน้ำมันยามีความเชื่อว่า จะสามารถรักษาโรคภัยได้ร้อยแปดเพราะเนื่องจากในตัวยาเนี่ย มียาเกี่ยวกับเรื่องยาบำรุงรักษาร่างกายต่างๆทั้งเรื่องการ แก้ปวดเมื่อยนะแก้ปวดเมื่อยยารักษาโรคเกี่ยวกับลำไส้แล้วก็เป็นยาบำรุงร่างกาย ใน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 เรื่องของความเชื่อในเรื่องของความเชื่อนี่มีความเชื่อว่าผู้ที่ว่าจะได้รับ การป้อนเหนียวยาน้ำมันยาไปแล้วเนี่ยจะมีความเชื่อทางด้านคงกระพันชาตรี
พระครูขันติยาภรณ์หรือหลวงพ่อพรหมขันติโกเจ้าอาวาสวัดบ้านสวนบอกถึงพิธีนี้ว่าทางวัดบ้านสวนได้สืบทอดพิธีมาจากพ่อท่านคงศรีริมโตอดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านสวนซึ่งเป็นศิษย์สายวัดเขาอ้อที่ตำบลมะกอกเหนืออำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงค่ะพิธีนี้จะทำกันในช่วงที่ทางวัดมีกิจกรรมสำคัญเช่นวันคล้ายวันเกิดของพระครูขันตยาภรณ์ก็จะมีบรรดาลูกศิษย์ลูกหาร่วมพิธีกันอย่างคึกคักพระครูก็จะป้อนเหนียวดำให้ผู้มาร่วมพิธีด้วยตัวท่านเองอีกด้วย
ฉะนั้นปีนี้เป็นวัน พิเศษที่หุงข้าวเหนียวดำยาเพราะว่า เป็นวันอายุวัฒนมงคลของหลวงพ่อ แปดสิบสี่ปี ปีก่อนๆไม่เคยหุงปีนี้ทุกคน ถามหลวงพ่อจัดงานวันมันเกิดไหมจะบอกว่าจัด จัดนิดๆจัดพอเป็นประเพณี
สำหรับผู้ที่มาร่วมพิธีกินเหนียวดำยาจากว่านสมุนไพรหนึ่งร้อยแปดชนิด พระครูขันตยาภรณ์ขอให้ทุกท่านอยู่ในศีลในธรรมด้วยการถือศีลห้าการกินเหนียวดำยาจะมีข้อห้ามที่สำคัญคือห้ามผิดต่อลูกและภรรยาของผู้อื่นเด็ดขาดห้ามลบหลู่หรือผิดต่อบิดามารดาครูอาจารย์ตลอดไปจนถึงผู้มีพระคุณดวงคำปิ่นใจถ่ายภาพสุนิสาแสงระวีห้ามบอกเขตรายงาน